กำลังจะเดินทางไปสู่จุดหมายต่อไปนะคะไปที่เมือง Prizren ประเทศ Kosovo นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็รู้สึกว่าเป็นประเทศที่อยากไปที่สุดในทริปในการเดินทางมาคราวนี้นะคะ ตอนนี้กำลังอยู่บนรถบัส ซึ่งจากที่คุยกับพี่คนขายตั๋วแล้วเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งนะฮะก็จะเดินทางไปถึงที่ Kosovo ก็เป็นการเดินทางข้ามพรมแดนที่รู้สึกว่าน่าตื่นเต้นที่สุดในการเดินทางครั้งนี้นะคะ ก็จะไปถึงที่ Prizren นะคะ ก็คิดว่าจากตรงนี้ไปจนถึงจุดข้ามแดนเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานนะคะแล้วก็เราจะมาดูกันว่าวิธีในการที่เราจะสามารถเดินทางข้ามแดนเข้าไปยัง Kosovo ด้วยเอวีซ่าเชงเก้น multiple entries ของดิฉันเนี่ยจากสื่อต่างๆ จากซอสต่างๆที่อ่านมาเนี่ยเราจะมาลองดูกันว่ามันจะไปยังไงนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะ document ให้ดูค่ะว่าว่าคนไทยที่ถือพาสปอร์ตไทยแล้วก็มีวีซ่าเชงเก้นที่มี multiple entries เนี่ยเราจะไปสู่ Kosovo กันอย่างไรนะคะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมจากเมือง Prizren ประเทศ Kosovo ค่ะ วันนี้ตอนเช้าตื่นนอนเช้ามาเห็นวิวนี้จากห้องนอนเออคำถามคือทำไมถึงได้วิวสวยขนาดนี้นะฮะก็คือว่าโรงแรมที่เราเช่าไว้เนี่ยเหมือนกับว่าห้องที่เราจะได้นอนน่ะมันเหมือนกับมันเขากำลัง renovate อยู่แล้วก็มันยังไม่พร้อมให้นอนนะคะเจ้าของบ้านเขาก็เลยบอกว่าอ่างั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว you ขึ้นไปนอนชั้นบนสุดซึ่งเป็นห้องพิเศษสำหรับที่โรงแรมของเขานะก็คือว่าได้ห้องใหญ่มาก <laughs> ได้ห้องแบบสามารถอยู่ได้เลยประมาณแบบหนึ่งครอบครัวใหญ่เลยค่ะสี่ห้าคนนอนได้แต่ว่าได้นอนแค่คนเดียวนะคะแล้วตื่นมาพร้อมกับวิวที่สวยมากก็คือมองออกมาแล้วเห็นเมือง Prizren แบบนี้ทั้งเมืองเลยแบบโอ้โหเป็นอะไรที่โชคดีเหลือเกินนะคะ อากาศที่นี่ตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบ เอ่อ สามสิบ ขึ้นแน่นอน เพราะว่าร้อนนะ อากาศร้อนแล้วก็แดดแรงนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเข้าไปเที่ยวกันในเมืองนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันที่ไม่ต้องทำงาน เดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวในเมืองกัน ไป ไป ไปลองกินอาหาร ลองชิมอาหารของ เอ่อ Kosovo นะคะ แล้วก็เดินเที่ยวในเมือง ดูมัสยิด ดูบรรยากาศในเมืองนะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ Prisren ประเทศ Kosovo ค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชม destination แรกของวันนี้ที่ดิฉันจะขึ้นไป ไปที่เหนื่อยสุดก่อน <laughs> เราจะไปป้อมคาราจาค่ะ คืออันนู้น ป้อมบนภูเขาอันนู้น เดินจากเมืองข้างล่างขึ้นมา <sighs> ไปกันต่อเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ขึ้นมาถึง Top of Kalala Fortress แล้วนะคะ ก็เป็นป้อมบนภูเขาประจำเมือง Prisren ประเทศ Kosovo นะคะ ก็จะเป็นป้อมที่ยืนตรงนี้แล้วก็เห็น Prisren อ่า เห็นไหม เห็น Prisren กว้างใหญ่ไพศาล สุดลูกหูลูกตาไปเลย โอ้ สวยมาก คือ Prisren เนี่ยนะคะ เขาจะมีความ คือ Prisren เนี่ยจะเป็นเมืองที่มีจุด เอ่อ จุดตั้งทางภูมิศาสตร์ที่ค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองที่หลังเนี่ยชิดกับภูเขา เห็นไหม หลังชิดกับภูเขา แล้วก็เมืองก็ตั้งตั้งแต่ตีนเขาลงมาเรื่อยๆนะ ก็ไปจนเต็มไปหมดนะ แล้วก็มีแม่น้ำเล็กๆ พาดผ่านตรงกลาง แล้วก็มีมัสยิดนะ เจ้าที่มองจากด้วยตาเปล่าตรงนี้มองลงไปนี่เห็นมัสยิดถึงสามแห่งเลยนะครับ ตรงนั้นอันหนึ่ง ตรงนู้น แล้วก็ตรงนู้นนะ มันมีความอารมณ์แบบคล้ายๆกับฮาเกียโซเฟียที่อิสตันบูลตุรกีเหมือนกันนะ เพราะว่ามีการรับเอาวัฒนธรรม มากันแล้วบอกไม่ใช่มีแค่สามแล้วมีนู่นอีก นี่นี่ โอ้มีเล็กๆน้อยๆแทรกอยู่ตามเมืองเต็มไปหมดเลย ตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มี นะฮะ เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ตรงนี้เลย นะฮะ ท่ามกลาง ที่ราบท่ามกลางหุบเขา ตอนนี้เดินลงมาจากคาราล่าแล้วนะคะ จาก Prizren Fortress แล้วตอนนี้มาแวะซื้อเอ่อของฝากนะครับให้ท่านทูตวอร์มเป็น magnet จากเมืองต่างๆนะฮะจากบริเวณร้านค้าใกล้ๆกับสุเหร่า นี่วันนี้มากินอาหารเย็นนะ เป็นแบบ ซุปไก่ chicken soup ของ Kosovo นะครับ รสชาติดีเชียว อืม อร่อยมากอ่ะ อืม แล้วก็มีขนมปัง เก๋ๆอืม อือหือ อร่อยมาก เป็นแบบซุปไก่แล้วก็แบบใส่เหมือนเส้นสปาเกตตี้แบบต้มลงไป นี่ อืม so nice อร่อยมาก ต่อไปเป็น main course นะคะ main course ของเราวันนี้เป็น chicken kebab แบบ Turkish เสิร์ฟพร้อมกับ fry แล้วก็แบบผักดองต่างๆ Kosovo เนี่ยในอดีตเขาเป็นอาณาจักรออตโตมันนะครับเพราะฉะนั้น อาหารต่างๆเนี่ยมันเลยมีความแบบคล้ายคลึงกับอาหารที่เรากินที่อิสตันบูลที่ตุรกีมาก ว้าว นี่นะฮะน่ากินมากเลยอ่ะอุ้ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เลิกงานแล้ว <laughs> อีกหนึ่งวันนะฮะเป็นอีกหนึ่งวันที่ทำงานที่ Kosovo นะฮะพอเลิกงานแล้ววันนี้ก็ ออกมากินอาหารเย็นนะฮะกินอาหารเย็นวันนี้กินที่ร้านชื่อว่า Ambience Restaurant อยู่นะออกมาจากนอกเมืองของ Kosovo ออกมานอกเมือง Prizren Kosovo นิดหนึ่งค่ะเดินมานิดเดียวนะผ่านทางเลาะแม่น้ำที่เดินมาแล้วก็มากินอาหารที่นี่มาที่นี่เพราะว่าอ่านจากในรีวิวมาแล้วเขาก็แนะนำมาเพราะว่าเขาบอกว่าร้านนี้บรรยากาศมันดีแล้วก็สวยนะฮะเพราะว่าร้านเนี่ยตั้งอยู่บริเวณเนินทางเนินขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะเป็นเก้าอี้ แบบว่าวางเรีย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 งกันขึ้นมานะฮะตามทางลาดชันอย่างนี้แล้วก็เป็นทางเดินขึ้นเขาแล้วก็จากจุดที่เรานั่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถมองเห็นวิวเมืองอีกฝั่งหนึ่งของ Prizren ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรกัน <laughs> วันนี้เนี่ยก็เขาก็ลองสั่งให้เขาแนะนำแล้วให้สั่งสลัดมาหนึ่งที่เบียร์หนึ่งแก้วแล้วก็เคบับนะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับที่เราเคยกินที่มาซิโดเนีย แต่ว่าก็เป็นอะไรที่ฉันกินได้ค่ะแล้วก็ชอบแล้วก็อร่อยนะ นี่อันนี้คือวิวจากเอ่อโต๊ะที่นั่งเลยนะฮะ ก็คือนั่งตรงนี้ แล้วก็มองลงไปก็จะเป็นแบบเห็นไหมมันก็เป็น slope ลงไป และนี่ก็คือชื่อร้านนะคะ Ambience Restaurant นี่เก๋ๆเลย มาแล้ว โอ้ thank you ขอบคุณค่ะ thank you มาแล้ว อันนี้เบียร์ Kosovo นะฮะ เบียร์ Kosovo เป็นเป็นพิลสเนอร์ด้วย นี่เบียร์เก๋ๆอยู่ หลังจากเลิกงานมาแล้ว ดื่มเบียร์สักหนึ่งแก้ว อือหือ ดีสุดๆไปเลยท่านผู้ชม หายเหนื่อยเลย อืม อร่อยมาก อ่า นี่มาแล้วนะครับ อาหารจานหลักของเราวันนี้ก็คือเคบับ เป็นเมนูที่กินอยู่ในประเทศแถวนี้ แล้วก็กินเมื่อไหร่แล้วก็รู้สึกว่าอร่อยกินได้ ไม่แย่เลยรสชาติดีนะฮะ แล้วก็มีสลัดแบบมาซิโดเนียนแบบนี้ ก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร ซึ่งแถวนี้มีหมดนะฮะ ก็อร่อยมากเลย มาเลย นี่นะคะ นี่ วิวสวย อาหารอร่อย ทุกอย่างดีหมด แต่ว่าเมนูเคบับของที่เนี่ย เขาแปลกนิดนึงเขาเสิร์ฟพร้อมกับ ผักย่าง ถ้ากินที่มาซิโดเนียนี่เขาจะเสิร์ฟพร้อมกับแบบผักสดนะครับ แต่ว่าเราก็มีนี่สลัดชีสของเรา ขออนุญาตเอานี้ปิดนิดนึงเพราะว่าแมลงวันเยอะมาก แบบฤดูร้อนเนอะไม่ค่อยชินเลยเวลามายุโรปแล้วก็เจอ แล้วก็เจอแมลงวันนะ ก็นี่มีเป็นเมนูแบบว่าผักสดผักเหมือนอะไรที่นี่ไม่ได้ให้ชีสแค่ฝอยๆนะ ให้มาแบบเป็นก้อนอย่างนี้เลยอืม อร่อยมาก อืมแปลกเสิร์ฟพร้อมกับ mashed potato ด้วย อืม อืมเปิดนะคะเวลาเราสั่งเคบับแถวนี้เนี่ย เขาก็จะมาให้ราคามาต่อชิ้น ชิ้นละประมาณศูนย์ชิ้นละประมาณแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ยูโรอะไรประมาณนี้อยากกินกี่ชิ้นคุณก็สั่งไป เดี๋ยวนี้ฉันสั่งมาสิบชิ้นเพราะว่าฉันชอบมาก เป็นเมนูที่กินแล้วรู้สึกชอบกินแล้ว happy อืม อร่อยมากเลย แล้วกินกับเบียร์นะคะ เบียร์พิลสเนอร์ของที่นี่ยี่ห้อเพอร์จาเพอร์ย่า อืมอร่อยมาก อร่อยจริงๆ บอกเลย นี่ผักสดนะ ไม่ได้มีอะไร มีแค่ขนมผักสดที่ว่าเนี่ย มีแค่มะเขือเทศกับแตงกวาโรยชีส แล้วก็มะกอกดองสด สุดยอด ที่ Prizren Kosovo นะ ใครมาอย่าพลาดเลย เมนูพวกนี้สุดยอด จริงๆ มันก็ไม่ได้แค่ Prizren Kosovo หรอกค่ะ จริงๆ มันก็มีอยู่ทั่วไป กินหากินได้ตั้งแต่แอลเบเนียเป็นต้นมา อืม For the one last time and bye for now นะฮะท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันสุดท้ายของดิฉันที่จะอยู่ที่เมือง Prizren ประเทศ Kosovo นะคะ ตอนนี้กำลังออกเดินทางนะฮะกำลังเริ่มเดินออกจากที่พักนะฮะในช่วงเย็นกำลังจะไปที่ท่ารถของเมือง Prizren ประเทศ Kosovo นะคะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะเดินทางต่อกันอีกประมาณสักหกชั่วโมงนะฮะเราก็จะไปถึงที่เมืองพอดกอริซานี่อ่านว่าพอดกอริกาเขียนพอดกอริกาแต่อ่านพอดกอริซานะฮะคนที่นี่เรียกอย่างนั้น ที่ประเทศมอนเตเนโกรนะคะ การเดินทางด้วยรถบัสคืนนี้ ประมาณสักหกชั่วโมงโดยประมาณน่าจะออกจากที่นี่เวลาท้องถิ่นคือหกโมงครึ่งนะฮะคงจะไปถึงที่นู่นประมาณสักเกือบเที่ยงคืน <laughs> ไว้ก็สำหรับการเดินทางที่ Prizren ประเทศ Kosovo นะคะก็ทิ้งไว้ด้วยความประทับใจมากมายนะเพราะจริงๆแล้วเป็นคนเวลาเดินทางไปประเทศไหนในโลกเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดถึงมันมากเท่าไหร่เอ่อ Prizren เนี่ยเป็นเมืองที่ชอบมากที่สุดเมืองเดียวตั้งแต่เดินทางมาในโลกเลยนะครับเมืองหนึ่งเลยที่ชอบมากในยุโรปแล้วก็เป็นประเทศที่ beyond initial expectation มากนะฮะก็ไว้สำหรับตอน Prizren ประเทศ Kosovo ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าเราจะไปเจอกันที่กรุงพอดกอริซาประเทศมอนเตเนโกรค่ะ